อ๋ออันนี้เป็นท่าเรือนี่นี่นี่ลืมถ่ายให้ทุกคนดู สะอาดมากเลยค่ะทุกคนที่นี่ประชาชนทุกคนที่นี่คือเขาจะทิ้งขยะให้เป็นถังขยะทิ้งใส่ถังเรียบร้อยเมื่อคืนนี้คนเยอะกันมากเลย แล้วเมื่อเช้านี้มาสะอาดมาก
สะอาดจริง ที่นี่สะอาดกว่าสะอาดกว่าพัทยาพัทยาชายหาด
เฮ้ยมีน้ำอีกแล้ว
น้ำแห้งไปชายหาดนี่โอ้เห็นปะมันได้
เฮ้ย
ไอ้ตรงเนี้ยมันแค่มันแค่เป็นทางลงเฉยๆมันก็เป็นชายหาดต้องรอน้ำแห้ง
อ๋อนี่ค่ะ เดี๋ยวหาที่จอด
เนี่ยวิวรอบๆก็สวยนี่นี่เออเห็นไหมสวย สวยกว่าพัทยาชลบุรี
ที่ไม่มีใครกล้าแซงรถเราเพราะไม่มีกล้ามแขนกล้ามแขน นี่คือเราใส่ขาสั้นมาเราจะเตรียมเตรียมลุย ลุยนะนี่กำแพง รถเก๋งออกมาเห็นไหมรถเก๋งยังไม่กล้าออกมาเลยคนดูดิ ยังไม่กล้าออกมา
วี ไอ พี
ตอนเช้าเขาจะเก็บเปลือกหอยนะคะทุกคน นี่ตอนเช้าเขาจะเดินเก็บเปลือกหอยแล้วตอนเมื่อคืนนี้มีคอนเสิร์ต
โอ้โหนี่ก็สวยเนี่ยเนี่ยเล็กๆอย่างนี้ก็พอแล้วเนี่ยติดเลลงลงชายหาดเลยเนี่ยที่เขาโฆษณากันน่ะ
ใช่ไหม
เออลงชายหาดแบบเลๆตรงนู้นน่ะ วิ่งลงชายหาดเลยอ่ะ ประกอบกิจการไง ว้าว สวยงั้นเลย
เออ
อันนี้อันนี้ราคาถูกแน่เนี่ยห้องเด็กเนี่ย
เออใช่
ห้องห้องเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ดีไม่ดีหก
นะว่าวิ่งเอ้ยก็ได้นะวิ่งลงชายหาดเลยน่ะ
อุ้ยสวยนะ
น่าอยู่หมดเลยเนี่ย <laughs> วิ่งลงชายหาดหมดเลยตรงเนี้ย ห้องเล็กๆก็มี
บานเลยรถติดข้างหลังแล้ว <laughs> มัวแต่ชมวิว
โอ้โหเยอะจัด ว้าไอ้อุ้มไม่เอานะโอ้โหอยากมาอีกว่ะ แต่อันนี้ไม่ดี อุ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะ สวยจัดว่ะไม่ไหวว่ะ นี่
เอ้ยมันมีรถให้เช่าขี่เล่นด้วยเหรอ
ไง มีหมดแหละนี่ไงโอ้โห
อ๋อ จึงขี่แล้วจึงเท่เลยนะรู้ป่ะ โอ้ยเสียดายนะเราไม่มีเวลา
เราไม่รู้ว่ามาในเจนนี่ได้อีกนะ นี่ติดถึงภูเขาแล้วเจ๊อุ้ม
อืม สวยเนาะ
ที่นี่สวยกว่าพัทยาเยอะบอกเลย บอกเลยนู่นริมเขานู่นเล่นน้ำ โอ้โหขนลุก
เอ้ยดีนะวันนี้ตัวเองขี่อ้อมมาเขานึกว่ามีเท่านั้น
เคยมาครั้งแรก
ที่แท้มันเอ้ยใช่
พี่ไม่เคยมาเลยนะที่เนี่ย โอ้โห
ซื้อลูกชิ้น
มันเป็นแลนด์มาร์คที่
ย่างไว้สักไม้หน่อยได้ไหม
ที่แบบว่า ไม่เคยเจอแลนด์มาร์คอะ ห้องน้ำก็จอดตรงห้องน้ำได้
เออได้อยู่
อาเจ๊เอ้ยรีบเดินหน่อยสิ
ทีนี้ก็ เฮ้ยสวย สวยมากค่ะ
ว้าว ว้าวเจ๊อุ้ม ทำไมเราไม่มานี่
นั่นดิ
อืม โอ้
เกือบพลาดแล้วเกือบไม่ได้มา
จะหล่นไหมเนี่ย อุ้มมีต้นกระบองเพชรด้วย
เฮ้ยต้นกระบองเพชร
นู่นบันไดด้วย
อุ้ยเขาถ่ายรูปตรงนู้นกัน